ทำการทดสอบนะครับผมเครื่องดูดควัน ระบบดับเพลิงนะครับ ที่เซ็นทรัลรามอินทราครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็น ฟิลเตอร์เป็นแบบมีคาร์บอนนะครับ ตามที่เซ็นทรัลกำหนดให้ใช้ และทำการเปลี่ยนพัดลมนะครับผม เป็น พัดลมไซส์ สิบหก นิ้ว สอง ตัวนะครับ เพื่อเพิ่มแรงดูดมากขึ้น นะครับผม ทำการวัดลมนะครับ ที่มีฟิลเตอร์สแตนเลสและ ฟิลเตอร์คาร์บอนนะครับ ค่าลมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ที่ฟิลเตอร์อีกตัวหนึ่ง อยู่ที่ราวๆ สองร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ครับ ก็จะเฉลี่ยประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โดยประมาณเนาะครับผม ครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เราจะได้ค่าลมเนี่ยที่มากขึ้นจากตัว พัดลมสิบ ตัวพัดลม สิบสี่ นิ้ว สอง ตัวที่เป็นโมเดลเก่านะครับ ค่าลมจะได้มากขึ้นนะครับ ประมาณ สองร้อยสิบถึงสองร้อยสี่สิบ โดยเฉลี่ยนะครับ ทำการวัดเสียงนะครับ ทำการวัดค่าเสียง นะครับ ค่าเสียงที่อยู่ราวๆแปดสิบ อ่าไม่นิ่งก่อน ราวๆแปดสิบถึงแปดสิบห้าเดซิเบลโดยประมาณนะครับค่าเสียง ซึ่งตัวนี้นะครับค่าเสียงเนี่ยจะดังกว่าตัวที่ใช้พัดลม สิบสี่ นิ้ว สอง ตัวอยู่พัดลม สิบสี่ นิ้ว สอง ตัวค่าเสียงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เดซิเบล นะครับ แต่ว่าเมื่อลองดูหน้างานแล้วนะครับหน้างานแล้วเมื่อมาอยู่ในห้างจริงๆแล้วค่อนข้างจะ โอเคนะครับเปิดพัดลมสองตัวแล้วก็ยังดู ดูดูไม่ได้รบกวนข้างเคียงมากครับ อันนี้จะเป็น option ให้เลือกนะครับก็คือเราสามารถเปิดเป็นพัดลม ตัวด้านซ้าย ไฟไฟและพัดลมตัวด้านขวาครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้การดูดควันนะครับพัดลมหนึ่งตัว ที่ สิบหก นิ้วนะครับ ค่อนข้างจะเพียงพอ นะครับเดี๋ยวจะทำการเช็คลมให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่าอันนี้เราทำทำการเปิดที่ตัวตัวด้านด้านซ้ายนะครับ ค่าลมอยู่ประมาณที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบฟุตต่อนาทีนะครับ อ่า มานี่ครับ แต่ถ้าเราเปิดสองตัวพร้อมกันเลยลมก็จะวิ่งประมาณสองร้อยสี่สิบเลยต่อนาทีนะครับ จริงๆว่าลมที่หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยก็ก็จริงๆก็เพียงพอครับเพราะว่าตัวเก่าที่เราใช้สิบ สิบสอง สิบสี่นิ้วสองตัวครับ เราได้ลมอยู่ประมาณแค่ประมาณ หนึ่งร้อยฟุตต่อนาทีเองเท่านั้นเองครับ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนสลับใช้งานได้ก็คือ ถ้าออเดอร์น้อยเราสามารถเปิดได้ฝั่งละตัวสลับสลับเป็นเช้าหนึ่งตัวเย็นหนึ่งตัวก็ได้ครับสลับกันเพื่อให้ให้ความคงทนของพัดลมมากขึ้น หรือว่า เราจะเปิดสองตัวพร้อมกันในกรณีที่ออเดอร์เข้ามาเยอะก็ได้นะครับออเดอร์เข้ามาเยอะเราสามารถเปิดได้สองตัวเลยนะครับเสียงค่อนข้างจะโอเคพอมาอยู่ในในห้างแล้วครับขอบคุณครับ